เมื่อเด็กๆ ขาดความเชื่อมั่น จดจ่อกับอะไรได้ไม่นาน ติดเล่น ติดโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้เปลี่ยนแปลงได้ แค่ให้เด็กๆเรียนรู้และเข้าใจตรงนี้ค่ะ
Smart Eye เราเชื่ออย่างหนึ่งว่า ความล้มเหลว คือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ จะดีแค่ไหนถ้าเด็กๆ มีทัศนคติในแง่บวกต่ออุปสรรค เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และใช้มันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตัวเอง ให้ประสบความสำเร็จ อย่างมีความสุข Smart i Camp
Smart i Camp
ค่ายจิตวิทยาเชิงบวก
ค่ายจิตวิทยาเชิงบวก มุ่งสร้าง Soft Skill
ตอบโจทย์การศึกษายุคใหม่
ขอต้อนรับสู่ค่ายปิดเทอม จากผลวิจัยระดับโลก ค่าย Smart-i Camp
ที่นี่เราเน้นการพัฒนา EF โดยมี 3 หลักสูตรที่สำคัญคือ หลักสูตร Growth Mindset สร้างความเชื่อมั่น กล้าลงมือทำ และเรียนรู้จากความผิดพลาด หลักสูตร Grit เสริมความเพียรพยายาม ไม่ล้มเลิกต่อความตั้งใจง่ายๆ และหลักสูตร Seven Habits ค่ายลิขสิทธิ์จากอเมริกา สร้างนิสัยสู่ความสำเร็จ โดยทั้งหมดนี้เป็น Soft Skill ที่จำเป็นที่หาไม่ได้จากห้องเรียนปกติ
ตัวอย่างหลักสูตรยอดฮิต ค่าย Growth Mindset กิจกรรม กระบวนการเรียนรู้ เชิงประสบการณ์ เพื่อสร้าง Growth Mindset และสร้าง Self Esteem เช่น กิจกรรมเปิดพื้นที่ปลอดภัย กิจกรรมถ่ายทำหนังสั้น
แค่เธอและฉัน
กิจกรรม Dance Battle กิจกรรม Adventure ค่ายนี้แอบบอกเลยนะคะ ว่าได้ผลตอบรับดีเยี่ยมเลยค่ะ
และกิจกรรมในค่าย Seven Habits เด็กๆ จะได้เรียนรู้ 2 เรื่องหลักๆ คือ 1. การตั้งเป้าหมาย และการบริหารเวลา 2. การมีภาวะผู้นำเข้าใจผู้อื่น รู้บทบาทของการเป็นผู้นำและการเป็นผู้ตามที่ดี
เรานำผลวิจัยมาต่อยอดเป็นค่ายดีๆ ที่ทั้งสนุกและได้วิธีคิด และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกเพียบ ถ้าอยากรู้ว่าเด็กๆ และผู้ปกครองคิดอย่างไร ไปดูกันเลย
ก่อนมาเข้าค่ายรู้สึกไม่อยากมาเลยครับ แต่วันแรกที่เข้าค่ายก็อยากมาอีกต่อๆไปครับ
ก็ตอนแรกก็เฉยๆ มาก็ได้ไม่มาก็ได้ครับ มาแล้วก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็อยากมาอีกเรื่อยๆเลยครับ
วันนั้นก่อนที่จะไปเขาก็ทำใจบอกว่าเขาไม่อยากไปเลย พอกลับจากแคมป์แม่เห็นรูปของฟุ้งลงไปดำนา แม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อฟุ้งไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย แล้วพอมารับเขาบอกว่าสนุกมากครับฟุ้งอยากไปอีกฟุ้งจะพาน้องไป
หนูชอบทำหนังสั้นค่ะ แต่งเรื่องอะค่ะ แล้วก็แสดงเอง ดำนา
เล่นสไลเดอร์โคลนปลูกพืชครับ
น้องอินดี้เป็นคนขี้อาย จากเดิมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกล้าเต้นกล้าอะไรในที่กลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย หลังจากวันที่2ที่เขากลับไปเนี่ยเขาก็มีการเต้นเต้นที่ลานจอดอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขาไม่เขินอาย
ลูกมีภาวะที่เรียกว่า fixed mindset ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าแสดงออก หลังจากที่ได้เข้า Smart i Camp ในช่วงวันแรก ๆ นะคะ เราก็พบว่าเขากลับไปเนี่ยเขามีความสนุกสนานร่าเริง แล้วเขาก็กล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้น
อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆให้มาเข้าค่าย Smart i Camp ครับ มันจะทำให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเอง และก้าวขึ้นไปสู่อนาคตที่ดีครับ ใครไม่มาจะถือว่าพลาดโอกาสครั้งสำคัญนะครับ
เพราะการเรียนรู้รอไม่ได้ เด็กๆ เติบโตขึ้นทุกวัน และต้องเผชิญกับ disruption อีกมากมาย จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กๆ ให้ลูกๆของคุณมี soft skill ที่พร้อมใช้งานได้ตอนนี้ทันที
เราพร้อมที่จะเจอกับเด็กๆแล้ว คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูให้ลูกของคุณ สู่โลกแห่งประสบการณ์การเรียนรู้ สู่การเปลี่ยนแปลง
คุณจะมั่นใจได้อย่างไร เมื่อถึงเวลาที่ลูกๆของคุณต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเอง เขาพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้แค่ไหน เตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้ ค่ายเปิดรับสมัครแล้ว รับจำนวนจำกัด
add ไลน์ @smarticamp หรือโทร 062 656 9154
แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ
Smart I Camp.